ส่งมาจาก เอฟ ซี ค่ะทุกคนเนี่ยส่งมาได้นะคะใครมีเหรียญที่ไม่สะสมแล้วนะคะเลิกสะสมแล้วส่งมาได้ค่ะหรือท่านเก็บสะสมไว้นะคะก็เก็บไปเลยนะคะหาเพิ่มเติมได้ ค่ะอันนี้เหรียญ สิบสตางค์ สองพันห้าร้อยค่ะไม่ใช่สองสี่เก้าสามเนาะสิบตังค์สองพันห้าร้อย นะคะอ่ะมาดูก่อนว่ามีโอ้ยยูโรค่ะเหรียญสองยูโร หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ ค่ะเดี๋ยวค่อยคิดเนาะมาดูก่อนอันนี้เหรียญ เหรียญหนึ่งบาทวาระหนึ่งบาทที่ระลึกนั่นเองค่ะ เหรียญพศอู้ดูอะไรก่อนดี ดูเหรียญย่อยๆก่อนเนาะเหรียญพศเก็บไว้ก่อน เหรียญสิบบาทพศเก็บไว้ก่อนมาดูเหรียญ โอ้อันนี้เหรียญ เขาแยกปีพศมาอ๋อเหรียญ รวม โอ้หนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกแล้วก็หนึ่งบาท เอ่อตราแผ่นดิน นี่พศแยกไปก่อนเอ๊ะอันนี้ ที่ระลึกแล้วก็พศรวม โอ้ เหรียญสองพันห้าร้อย นี่ไงได้แล้วสองสี่เก้าสาม เหรียญครุฑเหรียญ อะไรเนี่ยห้าบาทสี่หก โอ้เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ด ค่ะยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ไว้วางใจส่งมาขายเดี๋ยวป้าน่าจะแยกออกแล้วก็แจงอันนี้ครุฑแยกออกมาเป็นครุฑเนาะ เดี๋ยวป้าน่าจะ แยกแล้วก็จะแจงนะคะว่ารับซื้อเหรียญอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้ป้านาก็ดูว่ามีอะไรมาบ้างนะคะเดี๋ยวดูเสร็จแล้วเดี๋ยวป้านาจะแยกว่ามีอันไหนที่รับซื้อราคาเท่าไหร่ คือที่มาส่งขายป้านาเลยนะป้านารับหมดแหละ จริงๆป้านารับหมดแหละแต่ราคาราคาคุยกันนะคะตกลงกันถ้าแบบนี้นะคะไม่ต้องส่งมาชำรุดค่ะถ้าส่งมานะคะถ้าแบบนี้นะคะถ้าต่อไปนะคะส่งมาป้านาจะคิดให้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะหนึ่งบาทเท่าหน้าเหรียญเพราะฉะนั้นหนึ่งบาทเท่าหน้าเหรียญไม่ต้องส่งมาราคาหนัก เนี่ยนะคะถือว่าชำรุดค่ะอันนี้เขากินผิวไปแล้วกินเข้าไปเยอะเลย นะคะถือว่าเป็นเหรียญชำรุด จะให้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นหนึ่งบาทแต่ถ้าเป็นเหรียญปกติ อันนี้ถือว่าปกติถ้าเป็นเหรียญปกติให้รับซื้อเหรียญละสามบาท นะคะเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินเหรียญปกติรับ ซื้อเหรียญละสามบาท